ครับนี่เป็นฝั่งริมน้ำนะครับฝั่งฝั่งนั่งทานอาหาร ว่าบรรยากาศเป็นซุ้มริมน้ำ จริงๆแล้ว ผมมาบ่อยนะครับเพราะขี่จักรยานกันมาจากกรุงเทพ ระยะทางก็ไม่ได้ไกลอะไรมาก แต่วันนี้พี่สาวมาด้วยก็เลยมารถยนต์ ได้ยินเสียงรถไฟไหมครับฝั่งข้ามคลองไปเป็น รางรถไฟสายใต้ นี่ครับ ว่าเป็นซุ้มนะครับบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศ มีให้นั่งแบบเป็นโต๊ะใต้ต้นไม้ แล้วก็เป็นศาลา แล้วก็นั่งถ่ายรูปแนวถ่ายรูปริมน้ำ ด้านโน้นที่เราจองไว้ นะครับ มุม ถ่ายรูปก็ หลายมุม แบบบ้านๆสบายๆไม่แพงครับร้านนี้ไม่แพง ร้านต้นตาล นครชัยศรี ริมคลองมหาสวัสดิ์
ชีวิตเหมือนจะเดินทางไกลนะกับข้าวมาเต็ม ส่วนนี้จากบ้าน
นี่เตรียมอาหารมาทานเองไม่รู้เจ้าของร้านเขา จะว่าหรือไม่
อย่าง
แต่ละเจ้าของร้านใจดีครับเป็นกันเองไม่ว่าหรอกครับไม่ว่าหรอกเพราะเขาก็เห็นแล้ว นะครับ